สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องยีนมือสอง by Enjoy ค่ะแม่ วันนี้เราเดินทางมาถึงที่ EP 45 กันแล้วค่ะแม่จ๋างานยีนแบรนด์แท้มือสองนะคะ แม่ดูเลยผ้าสวยๆงานเก๋ๆกันเลยนะคะ แม่จ๋าไม่ว่าจะเป็นสาวไซส์เล็กนะคะ ลูกอกแค่ 36 นิ้วนะ ลูกใส่งานรอบอก 46 นิ้วอยู่ค่ะแม่จ๋าแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะคะ เราคัดเกรดงานดีๆ มาให้กับคุณแม่เลยนะคะ 1 EP เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 10 รหัส จะมีรหัสตั้งแต่กไก่01 ค่ะแม่ จนถึงรหัสกไก่10 ราคาวันนี้คือ 250 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยตั้งแต่รหัสกไก่01 ค่ะแม่ จนถึงรหัสกไก่10 กันเลยเอามาจ้ะแม่จ๋านะคะ รหัสกไก่01 แม่ตัวนี้น่าใส่ ใส่สบายสบายชิวๆเลยนะคะ ใส่เป็นงานเสื้อคลุมได้ใส่เป็นงานเสื้อเดี่ยวสวยค่ะ รหัสกไก่01นะคะ ก็คือรอบอก 46 นิ้วทั้งหมดนะแม่นะ ความยาวเสื้อจะอยู่ที่ 26 นิ้วค่ะ สวยเลยกไก่01 ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่รหัสกไก่02 แม่ตัวนี้ใส่แบบว่า คู่กับงานกางเกงยีนเก๋ๆชิคๆได้เลยนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่02 ค่ะ คอกลมกระดุมผ่าหน้า คุณแม่จ๋าความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้ว ใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะแม่รหัสกไก่02 ไปต่อกันเลยนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่03 ค่ะ ตัวนี้ก็น่ารัก ว้าวแม่ ตัวนี้คุ้มมาก เดี๋ยวหนูให้ดูเป็นงาน 2 ชิ้นค่ะแม่ รหัสกไก่03 คุณแม่จ๋ามีงานลายดอกอยู่ข้างในด้วยอุ้ยแม่ตัวนี้น่า F มากๆเลยนะ รหัสกไก่03 นะคะ แม่จ๋ามีเป็นงาน 2 ชิ้นนะคะ แม่จ๋าความยาวเสื้อ 24 นิ้วค่ะกไก่03 ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋ารหัสโอ้โหแม่เวอร์วังอลังการ รหัสกไก่04 accessory มาเต็มเลยค่ะแม่จ๋าความยาวเสื้อ 27 นิ้ว รหัสกไก่04 ใครที่ชอบความวินเทจใครที่ชอบความที่แบบตกแต่งด้วย accessory ต้องรหัสกไก่04 ค่ะแม่ ไปต่อกันเลยที่รหัสกไก่05 ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันค่ะ ดูความตกแต่งงานศิลปะงาน handmade ค่ะแม่ สวยๆ เก๋ๆเลยนะคะ รหัสกไก่05 ค่ะ คอวีกระดุมผ่าหน้าความยาว 27 นิ้ว รหัสกไก่05 นะคะ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ ต่อเลยที่รหัสกไก่06 ตัวนี้น่ารัก เรียบหรูดูดี รหัสกไก่06 นะคะ แม่จ๋าความยาวเสื้ออยู่ที่ 24 นิ้ว ใส่แล้วสวยใส่แล้วเก๋แน่นอนค่ะ คุณแม่จ๋ารหัสกไก่06 ไปต่อกันเลยนะคะ รหัสกไก่07 ค่ะ ปักสวยๆ งานเก๋ๆ คอเสื้อตกแต่งด้วยงานผ้ากำมะหยี่ค่ะ ความยาวเสื้อ 26 นิ้ว รหัสกไก่07 แม่น่ารักมาก แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะแม่นะกไก่07 ค่ะ ต่อด้วยรหัสกไก่08 เรียบหรูดูดีกับงานแขน 3 ส่วนค่ะ ความยาวเสื้อ 25 นิ้วค่ะแม่ รหัสกไก่08 ปักสวยๆ งานสตูดิโอด้วยนะคะ แม่จ๋าสวยๆ เก๋ๆกันเลย ต่อด้วยรหัสกไก่09 09 ก็เป็นงานแขน 3 ส่วนความยาวเสื้อ 27 นิ้วค่ะแม่ สวยน่ารักเฮ้ยแม่น้องกบ เป็นงานปักน้องกบแบบนี้เลยนะคะ น่ารักสุดๆกันไปเลยค่ะ ความยาวเสื้อ 27 นิ้ว รหัสกไก่ 09 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวที่ลูกใส่ค่ะแม่ รหัสกไก่ 10 แม่เห็นไหม ใส่สบายสบายเก๋ๆนะคะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า ความยาวเสื้อ 27 นิ้ว ขนาดวันนี้ลูกใส่คู่กับงานกางเกงธรรมดานะคะ กางเกงผ้ายืดธรรมดา ก็สามารถ match คู่กันได้ค่ะ ตัวนี้คือรหัสกไก่ 10 สำหรับ EP นี้ 45 น้องแก้วรีวิวงานยีนนะแม่นะ หนูขอให้แม่ๆทุกท่านที่ดูหนูอยู่ในช่องยีนมือ2 by Enjoy กดติดตาม กด Subscribe ช่องใหม่ของเราด้วยค่ะ ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะแม่จ๋า แล้วก็วันนี้ก็ราคาแค่ 250 บาทเท่านั้น แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ กราบสวัสดีจ้า